แคนตาลูปลูกแค่นี้เราจะไม่เอานะคะทุกคน
คนจังเฮ็ด
ออกลูกแล้วนะทุกคน นี่แคนตาลูปแต่อันนี้เราจะไม่เก็บออกนะคะ กำลังคัดออกอยู่นะคะ นี่ นี่ได้มาเต็มมือเลย เราจะคัดออกไม่เอาค่ะ ถามว่าเราทำไมถึงคัดออกนั่นแหละคะ เพราะว่าเราจะไม่เอา ทำไมถึงไม่เอาคะ
หน่วยอั่นต่ำบ่เอาในบ่ดี
อืม
ในไม่เยอะ
เขาบอกว่าอันนี้เมล็ดไม่เยอะนะคะ ทุกคนก็คือคัดออกเลยค่ะ
เอาหน่วยปลายมัน
จะเอาแต่หน่วยปลายนะคะ อันหน่วยกกมันไม่เอาคือคัดออกเลยค่ะ จะเอาแต่เฉพาะที่เป็นปลายๆนะคะ นี่แล้วทุกคนยามมื้อเว้นเฮ็ดงานบ่ได้ ต้องเฮ็ดยามมื้อแลงเอาค่ะ นี่ค่ะ แล้ว
อืมแล้วมันจะเย็น
ภาษาอีสานว่าหน่วย หน่วย หน่วยกกมันบ่เอานะคะ หน่วยที่อยู่นี่
มันในบ่หลาย
เนี่ย ที่อยู่นี่ในกกมันจังซี่ก็เอิ้นว่าหน่วยกก เพิ่นสิไปเอาอยู่ช่วงปลายๆเลยค่ะ หนึ่งต้นเพิ่นถึงเลยถึงให้มีสามยอด โอ้
สามสี่พุ่นล่ะ
สามสี่ยอดนี่ ถึงจะเมล็ดเยอะ ส่วนที่มันอยู่ขึ้นจังซี้เพิ่นก็สิหนีบออกเลยเด้อค่ะ เห็นบ่นี่ เพิ่นสิคัดออกเลย จนว่าค่ำแล้วเด้อค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครึ่งนะคะ ยามมื้อเว้นมันแดดเนาะค่ะก็สิเฮ็ดบ่ได้ก็สิเฮ็ดอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ เอาโต๊ะเก้าอี้น้อยอันนึงมานั่งไป ทุกวันจะมีร่มนะคะเนี่ย แต่ตอนนี้มันเย็นแล้วก็เลยเอาร่มออก สู้ๆนะคะ ได้สองนาทีพอดีใกล้สิได้สองนาทีแล้วเว้าหยังอีกว่า ต้องคิดก่อน นี่นะคะ มันก็จะเป็นลูกเล็กๆ อยู่ตรงอันปลายมันบ่โออยู่ตรงกกมันบ่เอาค่ะ เก็บทิ่มเลย เพิ่นสิไปเอาอยู่ปลายๆ เพิ่นก็สินั่งคัดออกเลยค่ะ นั่งคัดอยู่จั่งซี้ล่ะ